สวัสดีครับ วันนี้ยังอยู่ที่เดิมนะครับ ผมยังไม่ไปไหนเลย จะพามาดูต้นองุ่นป่านะครับ ผมตามผมมาเลยครับ นี่ครับ ต้นของเขานะครับนี่ นี่ครับ นี่ครับลำต้นของเขานะครับ ผม ก็เหมือนเถาองุ่นทุกอย่างนะครับ นี่เถาเขา นี่ครับ มีขนนะครับองุ่นป่าลำต้นสีน้ำตาลแดงนะครับ น้ำตาลน้ำตาลอมแดงนะครับ มีขน นะครับ ผมนั่นเถาลูกของเขาครับนี่ ลูกของเขานะครับเนี่ยยาวไปแล้วเป็นไม้เถานะครับ ทนแล้งนะครับ ผมถ้าหน้าแล้งไม่รู้ว่าเขาจะผลัดใบหรือว่าทิ้งต้นไหมครับ แต่ว่าเถาเขาอยู่ในเขาจะขึ้นที่เดิมนะครับ ผม นี่ครับ ลักษณะใบเขานะครับ ผม นี่ครับ เป็นขนนะมีขนนะครับ ใบเขาจะคล้ายกับต้นองุ่น หรือว่าต้น เสาวรสนะครับ คล้ายๆกันนะครับ แต่ว่าองุ่นป่าจะมีขนนะครับ ผมมีขนนี่ก็คือมือเขานี่นี่มือเขาไว้เกาะเกี่ยวตามกิ่งไม้ไปนะครับ เป็นไม้เถานะครับ ผม เนี่ยครับ ออกดอกช่วงต้นหน้าฝนนะครับ ออกลูกช่วงเนี่ยเข้าพรรษาพอดีลูกเขาก็จะเริ่มมีแล้วนะครับนี่ครับนี่ นี่แหละครับ ลูกของเขา องุ่นป่านะครับ ผม นี่แหละครับ ผมครับองุ่นป่านะครับ ช่อใหญ่ๆเลยนี่นี่นี่ นะครับองุ่นป่านะครับ ผมชื่อเรียกกันตามท้องถิ่นนะครับ ผมมีเครืออีโกยนะครับ เถาเปรี้ยว เถาวันขน ส้มกุ้ง ส้มออบนะครับ ผมเป็นเป็นพืช เถาเป็นเป็นไม้เถานะครับ ผมขึ้นอยู่ในป่า ทั่วทุกภาคของทั่วประเทศของไทยนะครับ มีทุกภาคนะครับ ผมแล้วแต่ว่าภาคไหนเขาจะเลือกเรียกยังไงนะครับ นี่แหละครับ ผม สรรพคุณก็ไม่มีอะไรมากครับ ผมใช้รากและใช้เถาต้มนะครับ เป็นยาแก้ไอและแก้ช้ำในนะครับ ผม นี่ครับผมส่วนเถาของเขาจะมีรสเปรี้ยวนะครับ ช่วยฟอกโลหิตนะครับ ผม ช่วยขับฤดู และช่วยเป็นยาระบายอ่อนๆนะครับ และเป็นยาแก้ไอด้วย ส่วนใบของเขา ส่วนใบของเขานะครับ ผม สรรพคุณยาแก้ไอเหมือนกันนะครับ ผมแก้ช้ำในเหมือนกันหมดนะครับ ผมแก้อาการหอบหืด ช่วยฟอกโลหิต และ ช่วย ขับฤดูที่เป็นผู้หญิงมาประจำเดือนไม่ปกตินั่นนะครับ ผมนี่แหละครับ ผมใบของเขานะครับ ผม นี่แหละครับนี่ นี่แหละครับ องุ่นป่า ซึ่ง เขาก็เอาไปทำแทนมะนาวแทนมะเขือเทศได้นะครับ ใส่ในส้มตำที่เขาพูดกันมานะครับ แต่ผมก็ไม่เคยเห็นเอาไป เพราะว่า ไม่กล้าลองนะครับ ใครกล้ากินกล้าลองมี ยังไงก็ลองคอมเมนต์มาบอกกันบ้างนะครับ ส่วนผมไม่กล้านะครับ ผมได้แค่ถ่ายนะครับเขาบอกว่าใช้แทนมะนาวได้แทนมะเขือเทศได้นะครับ ผมนี่ครับ แต่ผมก็ว่ายังไม่แน่ใจนะครับ ส่วนมีบางท่านนะครับ ผมเขาเอาเถาไป สกัดเป็นเหล้าได้นะครับ ก็เหมือนรสชาติเหมือนคล้ายๆกับวอดก้าเขาบอกแรงพอๆกับวอดก้าเลยนะครับใครรู้จักเหล้าวอดก้าไหมครับผมใช้เถาเขานะครับ ผมก็ไม่เคยรู้นะครับ แต่เห็นว่ามีหมอยาบางท่านเขาเล่าให้ฟังว่าเอาเถาเขาไปดอง ไปทำเป็นสกัดเป็นเหล้าได้นะครับ ไม่รู้ทำยังไงนะครับ มีรสชาติมาคล้ายกับวอดก้าแรงพอๆกันนะครับผม สี่สิบห้าดีกรีห้าสิบห้าดีกรีนะครับ ความแรงของแอลกอฮอล์เขานะครับ ถ้าสกัดจาก เอ่อองุ่นป่านะครับ ผมเนี่ยครับ นี่องุ่นป่า เป็นชนิดเดียวกันกับเออเป็นพืชสายพันธุ์เดียวกับองุ่นบ้าน หรือว่าองุ่นแดงองุ่นเขียวแบบเดียวกันนะครับ แต่เขาจะนิยมใช้ไปทำเป็นต้นตอนะครับ เป็นตอพันธุ์นะครับ ที่จะเอามาติดตาคือเอาแค่ตอเขาอย่างเดียวนะครับ เพราะว่าเขาเป็น เป็นสายพันธุ์องุ่นที่ทนที่ทนกับเชื้อโรคได้ดี ทนแรงทนอะไรดีก็เลยนิยมเอาไปทำเป็นตอนะครับ ผมเป็นตอพันธุ์เขานะครับ นี่ครับ เพราะว่าเขามีความ อดเขาทนจริง ๆเขาทนเขาแข็งแรงจริงนะครับ เลยนิยมเอาไปทำเป็นพวกตอพันธุ์นะครับ ผมนี่ครับ แต่ว่าผลของเขาเขาก็บอกเขากินได้ใครๆก็บอกว่ากินได้แต่ผมแถวบ้านผมเขาไม่กินกันนะครับ ครับ ก็มีเว็บมีขึ้นมาในป่าก็มาถ่ายให้ดูนะครับ ผม ยังอยู่ที่เดิมครับ แถวแถวหญ้าสมุนไพรหญ้ารีแพรนี่แหละครับ ผมเยอะครับสมุนไพรในหมู่บ้านผมนะครับนี่ ครับ สนใจตัวไหนทักมาได้นะครับ ผมป๋องแป้งสมุนไพรครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ทุกผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ